สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับรายการพุทธธรรมนำปัญญาและดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอหลักธรรมคำสอนที่ถูกต้องดีงามทางพระพุทธศาสนาเพื่อก่อให้เกิดปัญญาและก็สามารถนำไปปรับใช้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ท่านผู้ชมคะเมื่อกล่าวถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมนะคะเราก็นึกย้อนไปในพุทธประวัตินะคะก็จะเห็นว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงเสด็จออกป่าเพื่อไปบำเพ็ญเพียรต่อมาภายหลังนะคะพระภิกษุสงฆ์เองท่านก็ไปปฏิบัติธรรมในป่าเหมือนกันนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเรานะคะเห็นพ้องกันว่าการเข้าไปปฏิบัติธรรมในป่าทำให้เกิดความสงบเป็นสมาธิอย่างนั้นใช่หรือไม่นะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะธรรมชาตินะคะหากเรามีความเข้าใจแล้วจะทำให้เราสามารถเข้าใจในหลักธรรมคำสอนได้ง่ายขึ้นชัดเจนมากขึ้นหรือเปล่าวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราจะมาสนทนากันในเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความกระจ่างนะคะในคำกล่าวที่บอกว่าหากเข้าใจธรรมชาติก็จะเข้าใจในเรื่องของหลักธรรมะด้วยวิธีการอย่างไรซึ่งได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากพระเดชพระคุณนะคะท่านเจ้าคุณพระราชวัฒน์ธรรมภานีนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดชลประทานรังสฤษฎิ์พระอารามหลวงพระอาจารย์เมตตาเราในวันนี้ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพร
ค่ะท่านพระอาจารย์คะอันดับแรกอยากจะกราบเรียนถามพระอาจารย์นะคะ คำว่า ธรรมะ กับธรรมชาติมีความเกี่ยวข้องกันยังไงเจ้าคะพระอาจารย์คะ
ธรรมะกับธรรมชาติเนี่ย ก็คือเราได้ ธรรมชาติเนี่ยเป็นตัวฐานตั้งแล้วเราก็มาบัญญัติธรรมตามที่เราต้องการ
อ๋อ
เพราะธรรมชาติเนี่ยคือธรรมะ เรามาบัญญัติต่อมาว่ารูปธรรม และก็นามธรรม หรือบัญญัติต่อมาว่า ธรรมที่เป็น ไปเพื่อ สภาวธรรมและคุณธรรม ก็เอามาจากตัวธรรมชาตินั่นแหละแล้วมากำหนดชื่อ ตามที่ควรจะนำมาปฏิบัติ เช่นคำว่ารูปธรรมนามธรรม คือในสิ่งทั้งหมดนี้ ที่เราเรียกว่าสสารและพลังงานน่ะก็คือถ้าสสารเนี่ยเป็นรูปธรรม
ค่ะ
ถ้าพลังงานเนี่ยเป็นนามธรรมก็คือเอามาจากตัวธรรมชาติธรรมชาติคือฐานของสรรพสิ่ง แล้วเราก็เห็นคุณค่าของธรรมชาตินั่นแหละเอามาบัญญัติว่าอย่างนี้เขาเรียกว่ารูปธรรม
ค่ะ
อย่างนี้เขาเรียกว่านามธรรม หรือมาบัญญัติว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าสภาวธรรมอย่างนี้เขาเรียกว่าคุณธรรม เพื่ออะไรเพื่อจะได้เอามาปฏิบัติใช้เช่นว่าสภาวธรรมคือสรรพสิ่งในโลกนี้ไม่มีเหลืออะไรเลยเป็นสภาวธรรม
ยกตัวอย่างได้ไหมเจ้าค่ะหลวงพ่อที่บอกว่าสรรพสิ่งในโลกนี้เป็นสภาวธรรมเช่นอะไรบ้างเจ้าค่ะ
สภาวธรรม ดิน เป็นสภาวธรรม
ดิน
น้ำเป็นสภาวธรรม
ค่ะ
ลมสภาวธรรม ไฟสภาวธรรม
สิ่งแวดล้อมเนี่ยนะเจ้าค่ะ
ทั้งหมดนี้เป็นสภาวธรรมหมด
อ๋อ
แต่พอมันเป็นสภาวธรรมหมดแล้ว เราผู้ที่ต้องการจะเห็นสภาวธรรมนั้นนะมาสู่การพัฒนาเช่นดินเนี่ยเป็นสภาวธรรมแต่เขามาปั้นเป็นถ้วยโถโอชา
อ๋อ
ดินนั้นก็เลยกลายเป็นคุณธรรมขึ้นมา
ค่ะค่ะ
คนเกิดมาเป็นสภาวธรรมจะเป็นเด็กไทยเด็กฝรั่งเด็กญี่ปุ่นเด็กแอฟริกาใต้เด็กที่ไหนก็ตามร้องจะเสียงเดียวกัน
แง่ออกมาเลยนะฮะ
เหมือนกันฮะแล้วเสร็จแล้วก็มาพัฒนาพอพัฒนามาเป็นพูดภาษาไทยพูดภาษาจีนพูดภาษาฝรั่ง
ค่ะ
อะไรทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยเป็นคุณธรรมที่เพิ่มขึ้นมา
อ๋อ
ดังนั้นคนจึง เห็นคุณค่าของสภาวธรรมหรือธรรมชาตินี้มาพัฒนาได้
เจ้าค่ะ
ก็เลยมาพัฒนาให้เป็น คนสาธุชนเป็นมนุษย์เป็นพุทธบริษัทเป็นอะไรทั้งหมดเนี่ยมาจากตัวฐานคือสภาวธรรม
อืมค่ะแล้วในกรณีนี้นะฮะ ถ้าเราจะกล่าวว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านค้นพบธรรมะ จากธรรมชาติอย่างนั้นจะได้ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะสิ่งทั้งหมดมันมีอยู่แล้ว
เจ้าค่ะ
พระพุทธเจ้าเพียงแค่ไป พบสิ่งที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาบอกเรา
อืม
ไม่ใช่ว่าพระองค์ไปบัญญัติของที่ไม่มีอยู่เดิม
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
แต่มีอยู่เดิมแล้วจึงเอามาบัญญัติ ให้เราทั้งหลายเนี่ย ได้รู้จัก เอามาใช้ทีเนี้ย
ถ้าเป็นเช่นนั้นนะฮะธรรมะที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงค้นพบนะฮะที่ได้จากธรรมชาตินะฮะธรรมชาติให้ธรรมะอะไรกับเราบ้างเจ้าคะพระอาจารย์คะ
ทุกอย่างเลย
อือฮึ
จะเป็นเรื่องไม่ดี ธรรมะก็ให้ผลกับเราว่าเราเป็นทุกข์
อ๋อค่ะ
ที่เราเรียกว่าอกุศลธรรม
เจ้าค่ะ
พระองค์ก็บัญญัติวันนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าอกุศลธรรม เอาถ้าทำแล้วดีเขาเรียกว่ากุศลธรรม
ค่ะ
ถ้าทำแล้ว มันให้ผลแก่ชีวิตที่ เกินศัพท์เกินสำนวนใดที่บัญญัติได้เราก็ใช้คำว่าอัพยากฤต หรือภาษาของฝ่ายมหายานเขาก็บอกว่าสิ่ง ที่พูดได้เนี่ยไม่จริง สิ่งที่จริงคือสิ่งที่พูดไม่ได้
เจ้าค่ะ
ของพูดได้มันไม่จริง
ค่ะ
ของจริงคือพูดไม่ได้
อ๋อ
มันดูเหมือนเข้าใจยาก แต่จริงๆแล้ว สมมติพูดว่าเปรี้ยวเนี่ยลองพูดมะขามเปรี้ยวให้คนที่นั่งฟังทั้งหมดเปรี้ยวตามเราดูมันเป็นไปไม่ได้
ค่ะ อือฮึ
หวานพูดให้คนฟังว่าหวานอย่างไรเนี่ยได้แต่สำนวนภาษาแต่หวานไม่ได้คุณต้องกินลงไปเลย
เจ้าค่ะ ใช่ใช่ถ้าคนไม่เคยกินจะอาจจะนึกไม่ออกว่าเปรี้ยวมันคือประมาณไหนยังไง
เนี่ยคือ ไม่ออก ประมาณนี้
นะ
คือทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของคำว่าพระองค์ได้บัญญัติแล้วให้เราเลือกใช้ทีเนี้ย
อ๋อ
ถ้าเราต้องการจะให้ตัวเองเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนก็ไปทำอกุศลธรรมเข้าไป
ค่ะ
แล้วเธอก็จะพบว่าชีวิตเธอนรกมีจริงอ่ะ
<laughs>
ถ้าเธอต้องการชีวิตนี้มีความสุขเธอก็ทำกุศลธรรมเข้าไป
ค่ะ
เธอก็พบความสุข ถ้าต้องการชีวิตนี้พ้นทุกข์เธอก็ปฏิบัติในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะ
ที่เรียกว่าเราคือผู้ที่อยู่เหนือดีเหนือชั่ว แล้วก็เข้าใจว่าลมหายใจไม่ใช่ดีและชั่ว อาหารจริงๆก็ไม่ดีไม่ชั่ว สิ่งดีชั่วเนี่ยเป็นสมมุติให้เราได้เลือกปฏิบัติแต่สิ่งที่มาช่วย อุปถัมภ์ค้ำชูชีวิตเราจริงๆอ่ะเวลานอนกลางคืนเนี่ย ลมไม่ดีไม่ชั่วมันก็นอนหลับของเราสบายเรามีชีวิต ที่ดีสุด จนมีคำที่เราควรจะใส่ใจว่าถ้า ทำกรรมดำหรืออกุศลกรรมเนี่ยก็จะตกต่ำอ่ะ
เจ้าค่ะ
ทำกรรมขาวก็จะลอยลอยก็คือชีวิตเราสบายแต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะเข้าใจในพระธรรมสำคัญคือเหนือกรรมทำแล้วหลุด เหนือกรรมเนี่ยทำแล้วหลุดจากความเป็นผู้ ต้องไปอยู่กับเรื่องชั่วเรื่องดีแต่มาอยู่กับคำว่าเย็นอกเย็นใจ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขยายความด้วยการขอถามหลวงพ่อนะฮะเหนือกรรมที่ว่านะฮะมันคืออะไรทำยังไงเพราะปุ๊กเชื่อมั่นนะฮะว่าท่านผู้ชมทุกๆท่านก็คงอยากหลุดอยากสบายอย่างที่หลวงพ่อว่าอย่างที่พระอาจารย์ว่านะฮะ
ใช่ คือเหนือกรรมก็คือสิ่งที่เราเกี่ยวข้องได้โดยธรรมชาตินี่แหละ ก็ขอเอา พระธรรมที่พระองค์บัญญัติไว้ในอายตนะสูตร ว่าเมื่อเราเนี่ยมีตาเรามีหูเรามีจมูกมีลิ้นมีกายมีใจเราก็มีเครื่อง มากระทบกันตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไปพบรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส
เจ้าค่ะ
เราพบกันอย่างเนี้ย ทีนี้พอเราพบกันแล้วเนี่ย เรามีเจตนาไม่มีเจตนาเนี่ยก็จะรู้เลยว่าถ้าตาสัมผัสรูปแล้วเกิดความร้อนใจ มันเป็นเหตุ ที่มันเกิดกับจิตเราเองแล้วเรารู้ว่าตอนนั้นร้อนตอนนี้พระองค์ตรัสว่านี่คืออายตนะนรกเกิดแล้ว
โอ้อย่างยกตัวอย่างสมมุติเราเห็นขนมเค้กหน้าตาดีแล้วเราก็แบบ อยากทานเลยตอนนี้เราก็ เริ่มร้อนแล้วใช่ไหมครับพระอาจารย์
อยากความอยากมากระตุ้นแล้วแล้วเสร็จแล้ว
เริ่มอยากแล้ว อ๋อ
พอดีมันไม่มีตังค์ว่ะ
<laughs> อันนี้นรกก็คือเสียใจเลยนะฮะเสียดายเลยนะฮะอ๋อ
<laughs> ยิ่งร้อน เสียดายทีนี้ พอเรา เห็นเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่าเราเนี่ยรู้สึกว่าพอใจกับสิ่งที่เห็นนั้น ขณะนั้นแหละอายตนะสวรรค์เกิดแล้ว เราได้สวรรค์เพราะเราพอใจเราอิ่มใจเราชื่นใจ ทีนี้เหนือกรรมหมายความว่า เมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงเป็นต้นเนี่ย เราเข้าใจในสิ่งนั้นๆอย่างที่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ไปปรุงแต่งดีไม่ปรุงแต่งชั่ว การเข้าใจอย่างนั้นก็เรียกว่าอายตนะนิพพานเกิดแล้ว
เจ้าค่ะ
นิพพานไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหนแต่มันอยู่กับเรา เราต่างหากที่ เป็นผู้ใจดำเหลือเกินไม่รับรองความจริงตรงนั้นว่าคืออะไร ยกตัวอย่างเช่น ลองหายใจอ่ะคนที่นั่งฟังทั้งหมดลองหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าหายใจออก
เจ้าค่ะ
แล้วลองกำหนดดูที่ว่าที่หายใจเข้าออกเมื่อกลิ่นอะไร มีกลิ่นอะไรที่หายใจเข้าออกเมื่อกี้กลิ่นอะไร
ตอนนี้พวกว่ามันน่าจะเป็นแบบธรรมชาติสบาย
ไม่มีกลิ่นอะไรเลยใช่ไหมไม่มีกลิ่น
มันไม่มีกลิ่นอะไร
นั่นแหละภาษาพระเขาเรียกว่านิพพาน
อ๋อ
คือถ้าเหม็นก็นรกหอมคือสวรรค์นิพพานคือสิ่งไม่ต้องปรุงแต่ง
ปกติ
ปกติของมัน
อ๋อ
เรากินข้าวกินแกงเผ็ดแกงจืดของหวานผลไม้รากไม้กินหมดทุกอย่าง มันมีรสชาติหมด
ใช่ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งเวลาลุกขึ้นจะออกจากที่ทานอาหารกินน้ำน้ำรสอะไร
โอ้ไม่มีรสค่ะ
ไม่มีรสนั่นแหละคือนิพพานนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า เหนือการปรุงแต่ง
ก็คือไม่ได้รู้สึกอะไรกับสิ่งนั้นว่าดีไม่ดีหวานไม่หวานเผ็ดไม่เผ็ดสวยไม่สวย
แต่มันต้องพึ่งมัน
แต่ต้องพึ่งมันเพื่อเปรียบเทียบว่าตอนนี้เรากำลังปกติอยู่
ใช่
อ๋อหลวงพ่องั้นหมายความว่าถ้าหากเราเข้าใจ ธรรมชาติมันก็จะนำไปสู่การเข้าใจธรรมะได้ไหมครับอาจารย์
ก็ธรรมชาติคือธรรมะ ธรรมชาติคือธรรมะธรรมชาติคือธรรมะ
นั่นหมายความว่าในวัดวาต่างๆเนี่ย ถ้าหากว่ามีธรรมชาติจะช่วยให้เราเข้าใจธรรมะได้หรือไม่ครับอาจารย์เกี่ยวไหมคะ
ก็ คือจริงๆแล้วเนี่ย ธรรมะหรือธรรมชาติเนี่ย มันมีของมันอยู่อย่างที่เราเห็นนี่แหละ เราจะเข้าเกี่ยวข้องอย่างไร ถ้าเราจะเกี่ยวข้องว่า เราจะหาความสมดุล ให้กับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรา ที่เราเรียกว่า สภาพแวดล้อม เราจะต้องจัดการอย่างไร ถ้าเราจัดการให้ถูกเราก็จะพบว่าเราจะมีชีวิตที่ดี เช่น เราตั้งฐานว่าพระพุทธเจ้ากับเจ้าชายนี่จะต่างกันอยู่
ค่ะ
เจ้าชายนี่จะอยู่ในพระราชวัง แต่พอ เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์ก็ มาอยู่ในธรรมชาติ ธรรมชาตินี้ไม่ใช่ว่าต้องดิ่งไปที่ใดที่หนึ่ง แต่รู้ว่าธรรมชาติต้องอยู่กับเราเรากับธรรมชาติต้องอยู่ร่วมกัน ดังนั้นถ้าเราเอาใจใส่จะเป็นบ้านก็ดีเป็นวัดก็ดีเป็นสถานที่ราชการก็ดีเนี่ย ต้องเน้นอยู่สองหลักหนึ่ง ทำให้ร่วมสมัยกับเจ้าชาย
ทำให้ร่วมสมัยกับเจ้าชาย
เจ้าชายคือสร้างอาคารอะไรต่างๆเนี่ยให้มันถูกตามหลัก สถาปัตย์หลักของสถาวิศวกร
ค่ะ
ให้ถูกแล้วให้ถูกหลักของภูมิสถาปัตย์ เพราะมันจะพบว่าน้ำมันต้องมาฝนมันต้องตกแดดมันต้องร้อนอะไรต้องมีไม่จะทำเสร็จแล้วน้ำไปท่วมบนถนนถนนก็กลายเป็นปัญหา เพราะว่าเราไม่ได้ดูกันทั้งระบบ จึงกลายเป็นปัญหาเราก็ทุกข์ร้อนต่อไป แต่ถ้าเอาระบบเจ้าชายมาใช้ก็คือผู้ที่ดูแลเรื่องกายภาพต้องดูตามระบบภูมิรู้จริงๆ
อันนี้คือร่วมสมัยกับเจ้าชาย
เจ้าชายแต่ขณะเดียวกัน มีบ้านมีช่องมีวัดมีวาอารามใดต่างๆย้อนกลับมานึกถึงพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเราพบว่าพระองค์ประสูติกลางดิน
เจ้าค่ะ
ตรัสรู้กลางดินแสดงธรรมกลางดินปรินิพพานกลางดิน
ใช่
ดังนั้น ถ้าเรายังคิดว่า เราคือผู้ที่มามีส่วนกับการจัดการธรรมชาติ ก็ขอจัดการด้วยความหมายว่าเราต้องอยู่พึ่งพาอาศัยกันเอาพระพุทธเจ้าเป็นตัวตั้ง ว่าเราจะต้องทำทุกอย่างที่ไม่ทิ้ง ไม่ใช่สร้างแต่อาคารอย่างเดียวออกจากอาคารเมื่อไหร่มีดินตรงไหนขอให้ปลูกต้นไม้ ต้นไม้อยู่ตรงไหนนั่นแหละคือร่วมสมัยกับพระพุทธเจ้า
พระอาจารย์คะถ้าเป็นเช่นนั้นนะเรากำลังนึกถึงภาพของ ที่อยู่ของคณะสงฆ์ในปัจจุบันถ้าอยู่ตามต่างจังหวัดหรือชานเมืองไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดอยู่ในเมืองใหญ่ในชุมชนจริงๆเนี่ยค่ะบางครั้งก็อาจจะจำกัดด้วยพื้นที่ก็ดีหรือสภาพแวดล้อมค่อนข้างจะเป็นตึกรามเป็นอาคารต่างๆหาพื้นที่ที่จะ สร้างเป็นธรรมชาติค่อนข้างจำกัดแล้วถ้าเป็นเช่นนั้นโอกาสที่จะเข้าใจถึงธรรมะควรจะเป็นรูปแบบใดเจ้าค่ะถ้าอยู่ในพื้นที่เช่นนั้นเจ้าค่ะ
เมื่อวานเนี่ยชาวจันทบุรี วันซืนนะเขาเดินทางมา กลุ่มหนึ่งบอกโอ้ยทำไมอ่ะเราอยู่ชนบทแล้วต้องมาเข้าเมืองทำไม
อ๋อ
ก็มาในรถก็ขัดแย้งกันว่าโอ้เข้าเมืองมาเจอตึกรามบ้านช่องตึกอาคารแล้วเธอบอก พอลงรถ เขาแปลกใจมากว่าบ้านเขาต่างหาก
หมายถึงว่าชาวจังหวัดจันทบุรีเดินทางมาที่วัดชลประทาน
ที่ มาปฏิบัติธรรม มา
อ๋อแล้วเขาสงสัยว่าเราก็อยู่ต่างจังหวัดทำไมต้องมาปฏิบัติธรรมถึงวัดในเมืองวัดในนนทบุรีใกล้กรุงเทพขนาดนี้นะฮะ
ใช่
แล้วพอลงรถบัสปุ๊บ
เขาเห็นทันทีว่าเฮ้ยบ้านเขาต่างหากที่มีบ้านสมมุติว่า มี อยู่กี่ไร่ก็ตามเนี่ย เรากำลังไล่ธรรมชาติออก
เจ้าค่ะ
บริเวณบ้านห่างไปประมาณเราสัก10 วา 20 วาโค่นหมดทำลายหมด
อ๋อ
แต่มาที่นี่ทำไมโอ้โหเป็นได้อย่างนี้เหรอเนี่ย
ต้นไม้เยอะมาก
ต้นไม้แม้แต่ที่จอดรถเขาไม่นึกเลยว่า ตึกอยู่กับไม้ได้อ่ะ
ก็คือจัดสรรให้เหมาะสม
นี่คือสำคัญว่าทำอย่างไรให้เราเนี่ยมีความตระหนักรู้ว่าชีวิตเรากับธรรมชาติต้องอยู่ร่วมกัน
อ๋อ
เราจะเป็นบุคคลที่ต้องวิ่งจากเมืองไปหาธรรมชาติก็ไม่ใช่
ค่ะ
เสียงบประมาณเปล่า
นั่นหมายความว่าต่อให้เป็นวัดอยู่ในเมืองก็สามารถให้หลักธรรมมีความเป็นธรรมชาติทำได้หมด
ทำได้หมด ทำได้หมด
อ๋อ
ไม่มีตรงไหนเลยที่ ตึกมันห้ามว่าอย่าเอาธรรมชาติเข้าไปไปดูได้ที่อาคารจอดรถอ่ะ
ค่ะ
ล้อมรอบเมื่อก่อนนี่ฉันถือว่าให้เป็นเหมือนกับป่าดงดิบเลยอ่ะ
ค่ะอ๋อ
แต่นี้พออยู่มาเนี่ยเขาขอว่าไอ้ป่าดงดิบมันก็ดีสำหรับคนเห็นแต่คนที่ไปใช้มันชักจะไม่ค่อยสบายใจเข้าถ้ำหรือเปล่าเนี่ย คนก็จะเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนฉันให้เปลี่ยนว่า ตรงไหนที่มีคำว่าเจ้าชายอยู่ตรงนั้นต้องมีพระพุทธเจ้าอยู่ฉันก็อาจจะทำเป็นช่องหน้าต่างให้ทำเป็นอะไรได้แต่ว่าจะให้รื้อออกไม่มีกับชีวิตฉันเพราะฉันรักพระพุทธเจ้า
อืม อืม อืม
ไม่ใช่รักแต่พระพุทธรูปแต่ฉันรักวิถีของพระพุทธเจ้า
ค่ะ ฉะนั้นในวิถีของพระพุทธเจ้าที่ผูกพันเกี่ยวโยงกับธรรมชาตินะก็คือจัดเรื่องของภูมิสถาปัตย์เรื่องของสิ่งแวดล้อมให้เหมาะสมแล้วพอเราจัดเสร็จแล้วนะฮะหลวงพ่อ วิธีการที่คนจะได้เรียนรู้ฝึกจิตฝึกปฏิบัติ ให้เข้าถึงหลักธรรมจะต้องนำวิธีการยังไงมาใช้เจ้าค่ะพระอาจารย์
พูดดีมากๆเลยนะว่า คำว่าเรา ปฏิบัติธรรมต้อง เอามาเป็น เพื่อนกับเราได้ปฏิบัติธรรมคือทำหน้าที่อ่ะ
ปฏิบัติธรรมคือทำหน้าที่
คือทำหน้าที่ให้ถูกต้อง
เช่นอย่างไรเจ้าคะ
แม่ดูแลลูกให้ถูกต้องสิ พ่อดูแลภรรยาให้ถูกต้องสิ พ่ออย่ามีคำว่าใจเดียวแต่โรเนียวไว้เป็นปึกอย่างนี้
อ๋ออย่ามีคำว่าโลก2ใบ3 ใบ4ใบเหมือนข่าวนะ
สองใบ ใช่ มันไม่มีทางที่จะอยู่เย็นเป็นสุขได้หรอกมีแต่คุณจะตกนรกหมกไหม้ไปตลอดกาลแต่ถ้าคุณยอมรับว่าโอ้ชีวิตเนี่ยคือชีวิตนะเราอะไรที่ควรจะต้องทำหน้าที่ถูกต้องก็ทำเรื่องนั้นถูกต้องเหมือนในวัดเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
วัดชลประทานเนี่ยต่ำกว่าถนนนอกเนี่ยอยู่ประมาณเมตรกว่า
อ๋อ
ไม่มีน้ำสักหยดเดียวที่จะออกไปข้างนอกโดยธรรมชาติได้
ค่ะ
นี่คือให้เราปฏิบัติธรรมอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรารู้เราคอยว่าเมื่อไหร่ฝนตกกูจะเรียกกรมชลมาสูบน้ำออก อันนี้คืออยู่แบบ สิ้นคิดอ่ะ
ไม่แก้ปัญหาไม่พัฒนา
ดังนั้นเราคือผู้หนึ่งที่อยู่กับธรรมชาติ
ค่ะ
แล้วธรรมชาติมันคือสอนเราว่าให้ทำอะไร ในที่สุดในนี้ ไม่มีสายไฟสักเส้นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เธอไปดูหาสายไฟไม่พบเลย
ใช่ค่ะหลวงพ่อ
รับรองเลยให้หายได้ นี่คืองานที่เราต้องทำเราไม่จะอยู่วันเดียววันนี้เนี่ยเราอยู่จนตลอดชีวิตเราแล้วทำไมเราอยู่และสร้างเงื่อนไขให้กับสิ่งแวดล้อม น้ำ ถนนทุกสาย ที่อยู่ในวัดนี้
เจ้าค่ะ
ฉันไม่ขอใช้ สำหรับเป็นทางสัญจรของรถ แต่ฉันให้อุโมงค์น้ำลงข้างล่างเสีย วิศวกรก็เก่งจะตาย เอาอุโมงค์น้ำลงใต้ถนน ดังนั้นน้ำมันก็เดินออกไปแล้วไปอยู่ไหนหาที่พร่องน้ำให้มัน
อันนี้ก็คือสร้างสภาพแวดล้อม
ใช่
ให้เหมาะสมนะฮะ
นี่คือปฏิบัติธรรมแล้วเราก็ไม่ทุกข์อ่ะฝนตกมา
ค่ะ
ปั๊มน้ำ3ตัวตัวที่1พอน้ำมาระดับนี้มันสูบตัวที่2น้ำมันสูบไม่ทันตัวที่2รับผิดชอบตัวที่3รับผิดชอบมันออกภายใน ไม่กี่วินาทีมันก็หมดไม่เหลือ
หลวงพ่อกำลังจะบอกว่าการปฏิบัติธรรม หลักง่ายๆก็คือการทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดการทำให้ไม่มีปัญหาหากมีปัญหาก็ต้องแก้ปัญหานั่นคือการปฏิบัติธรรมแล้ว
แก้เสียแก้ปัญหาเสีย ใช่
ไม่ได้หมายความว่าสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมตักบาตรถวายสังฆทานบวชเนกขัมมะที่เราเข้าใจว่าอ๋อนั่นคือการปฏิบัติใช่ไหมเจ้าคะหรืออย่างไรคะ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกว่า
ค่ะ
เราไม่ได้ปฏิเสธ แต่ให้รู้ชื่อมัน
ค่ะ
ชื่อจริงๆว่าคืออะไร
ชื่อ
การปฏิบัติธรรมคือการทำหน้าที่ให้ถูกต้องทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการของชีวิต
เจ้าค่ะ
แต่ตอนนี้เราจะต้องการไปเจริญภาวนา
ค่ะ
ไปเจริญภาวนาก็คือหนึ่งในเรื่องของคำว่าปฏิบัติธรรม ไปเจริญแบบไหนเจริญแบบเนกขัมมะไปเจริญแบบพุทธสาวกสาวิกาไปเจริญแบบอะไรมันจะมีแบบมันทีนี้พอเจริญภาวนาก็ภาวนาเรื่องจะไปดูว่าชีวิตเราจริงๆเราควบคุมมันได้ไหม
เจ้าค่ะ
เราพบไหมความไม่เที่ยงพบไหมความเป็นทุกข์พบไหมเป็นอนัตตาพบไหม
ค่ะ
ก็ไปทำให้เห็นเป็นระบบมัน พอเข้าระบบอย่างนี้เขาเรียกภาวนาหรือเรียกว่ากรรมฐานแต่ขออย่าไปเอาสองอย่างนี้มาสรุปว่านี่คือปฏิบัติธรรม ดังนั้นคนทำนาเขาก็ไม่ได้ปฏิบัติธรรมสิ
ใช่ค่ะ
คนทำราชการเขาไม่ได้ปฏิบัติธรรมสิ
ค่ะ
คนที่กำลังกินข้าวเขาไม่ปฏิบัติธรรมสิ ปฏิบัติธรรมคือทำหน้าที่ตรงนั้นให้ถูกต้องกินข้าวคือกินข้าว อย่ากินนรก
งั้นปุ๊บขออนุญาตเรียนถามพระอาจารย์นะถ้าคนเป็นข้าราชการ เขาจะปฏิบัติธรรม เขาจะต้องปฏิบัติธรรมอย่างไรเจ้าคะ
ก็ให้เขาไปตรงเวลา เขาทำหน้าที่ตรงต่อเวลาวาจาไพเราะสงเคราะห์ช่วยเหลือทำความเชื่อให้ตรงดำรงตนให้น่ารักรู้จักละวาง สิ่งที่มาจากใต้โต๊ะอะไรเนี่ยละวางเสียอย่าเอามา
นี่ง่ายๆเลยคนเป็นข้าราชการนะคะแล้วถ้าคนเป็นพ่อค้า ทำมาหากินนักธุรกิจล่ะคะ
พ่อค้านักธุรกิจ คือเป็นผู้ที่ ถ้าเข้าใจชีวิตกันจริงๆนะว่าธุรกิจก็คือทำธุระเพื่อให้เกิดกิจในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ นี่เพื่อนมนุษย์ที่มาหาเราเนี่ย เราจะเอาเขาเป็นลูกค้าเชิง ขูดรีดก็ได้ เชิงช่วยเหลือก็ได้แต่ถ้าคุณเติมคำว่า คุณมาหาเราเมื่อไหร่ เราก็จะไม่เอาคำว่าขาดทุนเพื่อคุณหรอกแต่ฉันจะไม่เอากำไรจนคุณอยู่ไม่ได้ ฉันจะไม่เป็นมหาโจรปล้นคุณตามหลักธุรกิจ
ค่ะ
เพราะเราเชื่อว่าโลกใบนี้ต้องอยู่ร่วมกัน
เจ้าค่ะ
ทุกคนมาแข่งขันกันเรื่องว่ากูต้องมีผลได้กูต้องมี รายได้ที่สูงขึ้นทุกคนเนี่ยนะลองนึกดูว่าเรากลายเป็นว่าทำให้ทุกอย่าง มาสร้างความเดือดร้อนแก่เรากัน
เจ้าค่ะแล้วหลวงพ่อคะถ้าหากเป็นพี่น้องเกษตรกร ชาวบ้านรับจ้างทั่วไป แล้วเขาจะปฏิบัติธรรมยังไงถ้าเขาต้องทำมาหากินทำอาชีพ
เมื่อทำหน้าที่ของเขาถูกต้องเขาปฏิบัติธรรม แล้วก็อยากจะบอกว่าบางทีคนที่อยู่ในฐานะ เรียกว่าตัวเองนี่สง่างาม แล้วก็มีพร้อมทุกอย่างรถก็หลายคันบ้านก็หลายหลังงานก็ใหญ่โตแต่เชื่อไหมว่าชีวิตบางทีน่าสงสารกว่ากรรมกร
ทำไมจึงกล่าวเช่นนั้นเจ้าค่ะ
เพราะฉันอยู่กับเหตุการณ์
เห็นมาเยอะเลยค่ะหลวงพ่อ
เห็นเยอะ กรรมกร ฉาบปูน ลูกน้อย เล่นอยู่ข้างแม่ข้างพ่อ
อืม
พ่อ ฉาบปูนอยู่ บอกภรรยาขอปูนสักถังนะ
อ่า
พอเสร็จพอถึงเที่ยงเขาไปนั่งกินข้าวกัน
ค่ะ
เย็นลงงานต่อ ดูว่าเขาได้ต่ำต้อย
ค่ะ
แต่ถ้าเอาภูมิธรรมมาจัดการครอบครัวนี้ไม่แตกแยก
อืมอืม
สามีกับภรรยานั่งได้กินข้าวร่วมกันนะ
ค่ะ
ถ้าเอาเวลาของความสุขแบบนี้นะ มันเกินกว่าค่าจ้าง
ใช่เขามีความสุขนะ
แต่บางคน มีเมียแล้ว งานกูงาน กินร่วมก็ไม่ได้เวลาจะมานั่งกินมันไม่ได้เพราะเวลางานจนตาย
ค่ะ
เหมือนกับ คนหนึ่งลูกเรียนหนังสือเก่ง ตอนนี้ก็ไปอยู่ออสเตรเลีย แม่ตาย อยู่จนว่าตัวเองไปมีครอบครัวแล้วแม่นี่ขายบ้านขายนาส่งลูกไปเรียน
เออ
และที่สุดก็ สิ้นชีวิตอย่าง แมวตัวหนึ่งอะ นี่คืออะไรเนี่ยสังคมกำลังเปลี่ยนอะไรกันอยู่
เจ้าค่ะ
จนพบเหตุการณ์ณวันนี้น่าสงสารกันนะเราปรับเปลี่ยนยังไงก็ปรับหรือไม่ปรับก็แล้วแต่แหละก็คือ พ่อแม่กำพร้าลูก
โอ้โห
กันดาษดื่นเลยฮะเพราะไม่รู้จักทำหน้าที่ เอามา บอกตรงว่าเธอเป็นลูกศิษย์ฉันก็ชอบในเรื่องหนึ่งสำคัญที่ฉันชมอยู่ในหัวใจตลอดเวลาวันนี้ขอชมออกผ่านทีวี เธอเอาลูกของเธอมาออกรายการ เธอเอาลูกของเธอมาอ่านถามปัญหาเธอลูกของเธอมายืนเคียงข้างเธอไม่เห็นว่าลูกสามคนนี้มันมาเป็นตัวทำให้เราเสียหน้าเสียเกียรติเธอไม่เอาความเสียเกียรตินั้นมาทำลายเกียรติของตัว
อืม
ตรงนี้พ่อแม่กี่คนที่รู้สึกว่าลูกต้องไปกับแม่ได้นะกับพ่อได้นะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ ที่ทำงาน ปราศจาก ถ้าสามีทำงานที่ไหนปราศจากภรรยาและลูก ภรรยาทำงานที่ไหนก็ต้องปราศจากสามีและภรรยา ขำจะตายเวลาอบรม เสร็จแล้วเขาเงินเหลือก็จัดเลี้ยงกัน
อ๋อ
พอเลี้ยงกันแล้วโอ้โห ไปฟ้อนรำเราแอบไปดูเขาบอกอย่ามาอาจารย์อ๋อทำไมอ่ะมันชั่วตรงไหนอ่ะฉันไปอ่ะ ก็ตกลงว่าที่ไปฟ้อนไปรำกันไม่ใช่ลูกเองเมียเองผัวเองแล้วทำทำไมอ่ะเนี่ย
อืมอืม
ทำทำไม
อืม
ไม่รู้ฉันยังคิดว่านี่คือ การที่เรา หลงทางหรือเปล่าเพราะไม่กี่วันเราก็ต้องจากโลก แล้วโลกใบนี้ให้เราอยู่มาเพื่อสร้างบุญบารมี
อืม
แล้วเสร็จแล้วเราสร้างกันไปไหน
อืม
ลูกไปอยู่ที่นั่นหลานไปอยู่ที่นู้นตกลงนั่งเฟงฟางอยู่ในบ้านคนเดียวอ่ะ
อื
ฉันยังบอกว่าเขาถ้าเอาความสุขมาให้เขาเอาคำว่าปฏิบัติธรรมมาให้เขา กรรมกรคนนั้นฉันชื่นชมเขา
โอ้
กินข้าวอร่อยมากแค่กับข้าวสองอย่างหรืออย่างเดียวกินแบบมีชีวิตชีวาเลยแต่ว่าคนที่เขามีมากมายกายก็มันกินไม่ทันกินแล้วก็ไอ้นู้นก็จะคุยกับไอ้นู้นไอ้นู้นอัลโหลคนกินข้าวเสร็จแล้วกูยังไม่รู้เลยกูอิ่มหรือยังเนี่ย
<laughs> สาธุนะฟังพระอาจารย์พูดแล้วเห็นภาพชัดเจนเลยนะทำให้เราเข้าใจนะคะเรื่องของ การทำหน้าที่นะซึ่งจะเอื้อกับการปฏิบัติธรรมและแน่นอนนะการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องยากเลยนะเพราะว่าการปฏิบัติธรรมก็คือธรรมชาติของคนเรานั่นเองนะวันนี้นับเป็นบุญของเราที่ได้รับความกระจ่างนะจากท่านเจ้าคุณอาจารย์นะท่านพระราชวัฒธรรมภานีนะเจ้าอาวาสวัดชลประทานนะกราบนมัสการด้วยความเคารพเจ้าค่ะ
เจริญพร
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาติดตามนะคะรายการพุทธธรรมนำปัญญาได้ใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ